ก็กลับสวัสดีนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะเพิ่มยอดฟอลบน Twitter กันนะครับผมใครที่มียอดฟอลน้อยๆหรือว่ายอดฟอลไม่ค่อยเพิ่มนะครับผมก็ทำตามผมได้เลยนะครับผมก็แต่วันนี้ผมก็จะเพิ่มยอดฟอลบน Twitter นะครับผมอ่า Twitter นะครับ อ่าหมวดหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกได้เลยนะครับผมว่าจะใช้ไหนนะครับผมเดี๋ยวขอจะเพิ่มยอดฟอลนะครับ เดี๋ยวเป็นนี้นะผมบริการตรงนี้คุณก็เลือกได้เลยนะครับผมว่าใช้บริการอันไหนนะครับอ่าขอเลือกเป็นแรกแล้วกันนะครับส่วนลิงก์ตรงนี้นะผมคุณเลือกไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มได้เลยนะครับผม คุณก็มาวางนะครับ ก็มาเสร็จสิ้นแล้วนะผมตรงนี้ส่วนจำนวนนะครับผมคุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอเลือกเป็นร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าขอจะลงค่าเวลาเฉลี่ยมาให้นะครับผมแล้วค่าใช้จ่ายมาให้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าแต่ถ้าใครไม่กดสั่งซื้อนะครับผมก็มาอ่านรายละเอียดทางด้านขวาก่อนได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมอ่าผมก็จะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับ อ่ากดสั่งซื้อเสร็จแล้วผมตรงนี้ก็ได้รับการสั่งซื้อแล้วนะครับผมเป็นหน้าแถบเขียวๆตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะทำการเสียเวลาดีกว่านะครับผมผมก็จะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับผมว่ายอดผมมายังนะครับ ขออนุญาตเรียงทีนะครับผม ถ้ายอดผมยังไม่มานะครับผมผมก็จะขออภัยนะครับผมผมก็จะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มไปนะครับ ครับผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมจากตอนแรกมีแปดสิบสองนะครับฟอร์นะครับผมตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสองฟอร์แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมกลับลาแล้วครับผม ครับ